อ่ะ เรามาถึงบ่อแล้วครับผม เอาบอกยองก็บอกไปเลยยอง
ใส่ดังเลย
เอา มันพากันไปไหนกันหมดอ่ะสองบัก
ล้างกันแค่หน้า
ฮะ
ล้างกันแค่หน้า
เฮ้ย
ล้างเอาเถอะ
หัว
แค่ยังใส่
มันจกกันทั้งรถว่ะ
ลงดัก
นี่ครับลองจะเอารถลองดิ้นขึ้นรถเบาดู ดูก่อนครับ
ดอกดิน
อืม ลอกหน้าดิน โอ้มีน่วมนะ มีน่วมเป็นบางจังหวะ พุ่งกันตรงนี้ก่อนเลย ที่เราทำเอาไว้ มันก็น่าจะไม่ยากหรอก สบายสบาย ต้องอ้อมมาตรงนี้ก่อน อ้อมมายืนรอตักตรงนี้เพราะว่า จะให้ยองเข้าตรงๆ อ่ะโอเค ไป ไปดูการตักเที่ยวแรกกันเลย การตักเที่ยวแรกครับผม เอายองยองขึ้นได้ป่ะ มันก็แสดงการดักใช่ปะ เต่ากัดยางไง ตักเที่ยวแรกกันเลยครับ ผมต้องเทอันนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวเทมันยกดำเทนี่ออกก่อน เทไปนี่ละ เออเทไปหมองเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวจังเถี่ยวหลังจังคอยตักขึ้นใส่รถไป เอาถือกล่องไว้ ยืนตั้งห่างกันเลย ยองมันไงไปหัน มันไงไปหามึงนี่แหละ
เตี้ย ไอ้เตี้ย แล้วอะไรเงี้ย แจ็คอยู่ท่าอีหยังเนาะ ไอ้เตี้ย แท้ยายเนี่ย จอดเต็มไหมบ่ ฮะ ขาเดียวแล้ว พวกน่ะ โอ้เป็นก้อนเมื่อกี้เหรอ <laughs> ดับเบิลโทนออกก็ได้นิดหน่อยเดียวเจ็ดแจกมันต้นก็ได้ดิ ไป บ่ดับเตี่ย
พอแล้ว ก็ไกลนะ ตัดตัด มันบ่ขันจะไปรับสิ
มาดับเบิลโทนออกก็ได้เลย
เตี้ย ลองดับมึงดู ดับคอนโทรลแบบไหน ยังวะมันจะดับตรงไหน เออเบียดเบียดน้ำ โอ้ย มึงเห็นดูดูเขามันจะแม่นแนวบ่ละยอง ไป ไปลองเที่ยวแรกกันครับ เที่ยวแรกกันเลยพี่น้อง สึกตื่นเต้นนะไม่ได้ลงบ่อนานละกาฟิว แต่เป็นยังไงไม่รู้ผมขับ
บอกว่ามันทายมันบ่เห็นรถมันเดมาทางฉันให้มันเหลียวเบิ่งรถ
เอา
เบิ่งนี่ล่ะ มันถืออยู่สิมันเบิ่งรถทางนี้มันเดมาใส่ฉัน
เที่ยวแรกเลยนะครับนี่
แล่นไปจังสิบ่ซ้ายสิบ่
บอบอ มันสมอยู่ ดินมันมีความชุ่มชื้นอยู่ คำคำคุ้นคุ้นสกสกมันหมานเด้อแม่ยานาง เจ้าที่เจ้าทาง ว่าให้ลูกเต้า อย่าได้ติดลม หากินตลอด หลอดฟัง สบายเลยครับ
วิ่งออกมาแล้ว เพื่อนไทยดีฮอดใส่นี่
หลายอยู่ทั้งเทิงหมด
ฮอดพี่บ่
บ่ทั้งเทิงไปทั้งเทิง
ไม่ได้ ไปแต่ข้างเทิง
อืม
จะใคร
ให้สองให้นี่ล่ะ จนกว่าสิพ่อ ตรงนี้ก็คงจะไม่ใช่ปัญหาหรอกเนี่ย สบายสบายแหละตรงนี้ มีแต่กิ่งไม้นี่แหละที่จะคอยบังทางนะครับนั่นเห็นไหม ว่าแล้ววะ
รถมากเลย
อืม มีรถมานี่แล้วเห็นไหม กิ่งไม้นี่แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าเราไม่ได้โผล่เข้าไปในถนน นี่ก็ ค่อยๆปล่อย ดินเราแข็งดีอยู่แล้วครับ งานสบายสบาย ไป ไปดูหน้างานกันเลยครับผม จากนี้เป็นหน้างาน ยาวๆไปเลยนะ คงจะไม่กี่นาทีหรอกมา
จัง
สั่น สี่เค มันบ่มีกันสั่นก็ยัง
อันนี้บ่ได้ตีตีบางหันก็ได้
ไหน
ทางผิด
มันบ่ให้เหรอมันมีเถียงหน้าเถียงหนึ่งอยู่มันจะขุดสระ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งก่อน
โอเคกลับไปดูหน้างานนะ
ไปดูหน้างานก่อนว่าเขาต้องใช้รถไถเลยไหมถ้าใช้รถไถเลยเนี่ยก็ต้องให้เต้เอารถไถไป ถ้าเกิดยังไม่ได้ใช้รถไถก็ผมจะให้เต้ขับรถ อ่าดัมผมขับรถแมคโครกาฟิล
รถกล้วยรถกล้วยไหลลง
กล้วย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 มันเป็นงานกล้วยกล้วยดินี่
นี่ค่ะบักขามอยู่ทางไหน อย่าเฝ้าเด้อ
คือพอดีกันค่ะแกนี่ รถก็มาทางหลังเว้ย
แค่ทีสิให้รถทางตรงไปก่อน เฮ็ดหยังอีกเนี่ย ไม่ได้เฮ็ดแล้วอยู่ดิ
ไอ้เจ้าจะขยายถนนพร้อมได้ล่ะ
ฮะ
ขยายถนน
ขยายไปน้ำเลย
อืม
ทางนี้คือขยายไปทางคุณคือบ่ขยาย
ทางนี้มันขยายออกไปทางเลี้ยวซ้ายเด้เลี้ยวซ้ายมานี่
โอ้ ขยายแค่ตำนี้ทางเข้าบ่ได้ขยาย
อ๋ออันนั้นมันสุดแล้ว
ก็มาเฮ็ดทางที่เจริญ
จะภาพสั่นๆหน่อยครับเพราะว่า
ยังคือเอารถแต่เลยจอดไว้ข้างนอก
โอ้ก็ตอนเอารถเทลเอาไมโครขึ้นเดี๋ยวมันเคียงกันไหม มันสั่นครับตรงนั้น ไม่รู้ว่าน้ำมันคันนี้เหลือเยอะไหมหรือเปล่า โอ้กระเตือนระเห็บกระเตือนระเห็บ โอ้ย วิ่งรับจ้างก่อนครับสามสิบเที่ยว สามร้อยห้าสิบครับผม ระยะทางก็เจ็ดกิโล ไปกลับสิบสี่ รับเที่ยวละสามร้อยห้าสิบพร้อมเกียรติครับ ไม่รับเท่านี้ก็ว่า ไม่มีใครจ้างแล้วครับผม นี่ถือว่าราคานี่ ถูกถูกหรือเปล่า
เจ้าก็ปลูกหอดเขียมา
น่าจะถูกก็แหละสามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะได้วันหนึ่งก็หลายเที่ยวอยู่เพราะว่าบ่อดินเราติดถนนครับ ไม่ได้ตักให้ใครเลยนะครับเพราะว่าไม่มีใครตัก ไม่มีใครขับแมคโครเลย จอดทิ้งไว้งั้นเลย นะครับ ตอนเย็นยองต้องมานอนเฝ้าแหละ ให้ยองมานอนเฝ้า ซื้อเต็นท์เนี่ยมันอันนึงเนาะมันนอนหลังรถเทรลเลอร์ไหม โอ้เสียงก็อีดอาดอีดอาดบูดบูดหลังเก๋ง จะให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับว่า ระยะทางแค่ไหน นะครับ แต่ก็วิ่งอย่างนี้แหละ รถตักตัวเอง รถดำตัวเองรถไถตัวเอง นะครับไม่เหลือถ้าไม่เหลือก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงละ เดี๋ยวผมจะเอา เจ้าน้องใหม่นะครับ เจ้าเดอะร็อกนะครับ เอาไปใส่ เอาไปใส่เจ้ายักษ์นะครับวิ่งมานี่แหละ เดี๋ยวจะได้ดูแน่นอนคลิปนี้ ถ้าเกิดได้ใช้รถไถนี่คุณได้ดูแน่นอนครับผม ผมจะเอาเจ้าเดอะร็อกนะครับ ให้เต้ขับเจ้าเดอะร็อกไปถอยตรงบ่อดินปุ๊บ เอารถไถขึ้น นะครับแล้วก็เอารถไถ มานี่ครับ มาหน้างานนะครับโอ้ตื่นเต้นแต่ว่า เจ้าเดอะร็อกจะได้ออกงานแรกแล้ว จะได้ออกงานแรกแล้วครับผม โอ้ยรถขึ้นหลายแท้ วันนี้ทำไมมันรถเยอะแต่วะ วันนี้วันเสาร์สิเธอ
พฤหัสมื้ออื่นกลับไป
อืมวันพฤหัส
จะว่ามื้ออื่นสิไปไส
พรุ่งนี้เราก็เดินทางไปเชียงกง ไปรับรถนะครับ พรุ่งนี้ อ่าพาเด็กๆวิ่งวันนี้แหละพรุ่งนี้ก็ ให้เด็กๆเขาวิ่งกันเอง มันติดรถสิบล้อคันนั้นแหละ คันนั้น
ดา
เอ้ย แล้วสิบล้อใครมาวิ่งช้าแท้ว่าคันข้างหน้านี่ไหม กลับมาต้องเติมน้ำมันนั่นนี่กดเงิน เติมน้ำมัน ให้ยอง ให้เต้ เติมอย่างเดียวน้ำมัน <laughs> ยังไม่ได้คืนเลย เงินที่ไปวิ่งเอาไว้นะ เติมน้ำมันอย่างเดียวครับ เมื่อเช้าก็จ่ายค่าย้ายเขาไปสองพัน นะครับ ใจเขาใจเราครับ เวลาเราย้ายเราก็อยากได้เงินเยอะ เพราะรถเรามันคันใหญ่มันหาคันมาย้ายยาก จะให้ไปย้ายราคา พันห้าพันหนึ่งนี่โอ้ย เขาก็ไม่ว่าหรอกแต่ทีหลังจะเรียกเขาไม่ได้เลย ทีหลังจะเรียกเขาเขาไม่มานะครับขนาดเวลาเราเอารถไปย้ายเราก็ยังอยากได้เยอะๆเลย เนาะ ผ่านตลาดครับ น่าจะมีสิบนาทีอะนะครับต่อเที่ยว สิบกว่า สิบนาทียี่จะไม่ถึงยี่สิบหรอก นะรถหนักอย่างเดียว ถ้าวันหนึ่งวิ่งเต็มๆไม่ได้ห่วงค่าว่าจะ จอดตรงนั้นตรงนี้ก็มี น่าจะมี สิบกว่าเที่ยวอะนะครับต่อคัน เกิดอะไรขึ้นมาข้างหน้า รถชนกันหมดหรืออะไร ทำไมรถจอดเยอะแท้ล่ะ ทำไมรถจอดเยอะแท้วะ โอ้ยรถพ่วงคันนั้นขับมั่วมากเลยขับช้าๆแต่มั่ว ดูดิดูรถโรงพยาบาลก็ไม่หลบเขา ยังซิกแงกไปใส่เขาเสือนี่ไหม แม่งรถเคนชนกับรถที่ยังล่ะนั่นคือมันห่างโอ้มันห่างกันเถอะ เดี๋ยวเคนมันห่างกัน
มันห่างมันใส่กัน
มันจอดเสียตรงนั้นแล้ว อืม มันทำยังไงได้มันไปบ่ได้เนาะ หารถมาลากเอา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 
นี่แหละเพราะมันถึงต่ำ
มันอันตรายที่สุดคือหน้าขนส่งนี่แหละ <laughs> โอ้
เพราะมันด่างโกงอยู่หันมันขับรถจังได
มันมีแต่มือใหม่ไหม มาสอบใบขับขี่ดูก็มันออกจากซอยเดี๋ยวดูมันทำ <laughs> ไม่กลัวรถใหญ่เลยไหมโอ้ว่ะ